ครับอู่ช่างเอ็มครับวันนี้เจอกันอีกหนึ่งคลิปครับตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านขวาวน้อยครับอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับก็มาติดตั้งนะครับคาดติดโรตารี่ให้กับคุณพ่อครับตัวนี้เป็นรถไถ M6040 นะครับโรตารี่ก็จะเป็นรุ่นใหญ่เลยนะครับนี่ครับ นี่ครับโรตารี่ก็จะเป็นรุ่น RX 220 GA นะครับวันนี้ก็จะให้ดูการติดตั้งคร่าวๆนะครับสำหรับโรตารี่ตัวนี้ว่าติดตั้งยังไงนะครับ ตัวนี้จะไม่มีแขนกลางมาให้นะครับถ้าเป็นรุ่นใหญ่แบบนี้นะครับจะไม่มีแขนกลางมาให้เพราะอะไรนะครับเพราะว่าน็อตนะครับน็อตแขนกลางที่ลงมาหาเพจเนี่ยจะมีอยู่2ตัวครับ สองตัวแบบนี้นะครับถ้าเรามีแขนกลางมาก็ไม่มีประโยชน์ครับมันจะปรับไม่ได้เหมือนเดิมเพราะว่ามันจะติดน็อตตัวนี้นะครับนี่ ครับความแม่นยำของคาด จะรู้จะดีได้ยังไงสำหรับตัวที่ไม่มีแขนกลางเพราะว่าตัวขาเนี่ยนี่ตัวขาเราเซตให้ก็คือตัดมาให้ระยะเผื่ออยู่แล้วครับให้มันลงหาพื้น พอดีนะครับ ทำไมถึงรู้ว่ามันพอดีเพราะว่าเราเนี่ยก็คือผลิตมาค่อนข้างเยอะนะครับขามันจะสไตล์ขามันจะไม่เหมือนกับตัวเล็กนะครับนี่ขามันก็จะเป็นแบบนี้เลยนี่ครับ นี่ครับนี่ขาแบบนี้ครับโครงสร้างก็จะประมาณนี้ตัวเพจก็จะนี่ครับจะมีน็อตยึดอยู่2ตัวนะครับ นี่ครับซ้าย2ขวา2ทั้งหมด4ตัวนะครับสำหรับตัวนี้ก็นี่รหัส จอบหมุน RX 220 GA นะครับมันจะมีอยู่3รุ่นนะครับที่ติดได้รถไถรุ่น M นะครับก็จะมี RX 220 GA นะครับนี่ GA แบบนี้จะมีน็อต2ตัวนะครับแล้วก็ 220G นะครับก็จะมีน็อตตรงนี้อยู่2ตัวเหมือนกันนะครับ แต่อีกรุ่นหนึ่ง RX 220H นะครับ 220H อยู่ข้างหลังเนี่ยจะมีน็อตตรงนี้อยู่รูเดียวนะครับมีรูเดียวนะครับจะไม่เหมือนกันขายึดแยกกันอีกนะขายึดแยกกันอีกขาจะแคบเข้ามาอีกนะครับจะไม่เหมือนกันเลยนะครับสำหรับรุ่นที่เราผลิตมาก็คือ ต้องดูโรตารี่ของลูกค้าเป็นหลักนะครับดูของลูกค้าเป็นหลักว่าใช้รุ่นไหนนะครับสำหรับการติดตั้งรุ่นนี้เดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะครับเพราะว่าไม่มีแขนกลางนะครับ ฝั่งซ้ายนี่ครับจะมีน็อตอยู่2ตัวนี่ครับถอดน็อตตัวนี้ออกนะครับนี่2ตัวนี้แล้วก็เอาแหวนออกจากนั้นก็เอาเพจที่เราสร้างมาให้ครับนี่ตัวนี้นะครับ ลงไปสวมข้างนอกนะครับนี่ แล้วก็ขันน็อตบีบเข้าไปได้เลยนะครับสองฝั่งซ้ายขวานะครับโดยตั้งระยะนะครับ นี่ตั้งระยะให้โรตารี่อยู่ในแนวตั้งฉากนะครับไม่ให้แขนกลางนี่ขันเข้าไปข้างในเยอะแล้วก็ไม่ให้แขนกลางเนี่ย คลายออกมาด้านนอกจนหงายท้องนะครับคาดมันจะลงหาพื้นเยอะแต่ถ้าขันเข้าไปข้างในนะครับคาดด้านหลังมันก็จะลอยสูงนะครับก็จะประมาณนี้ การตั้งไม่ยากเลยเพราะว่าระดับขาเราเซตมาให้แล้วนะครับในส่วนของ พอติดตั้งเพจตัวนี้เสร็จก็ยกคาดขึ้นมาวางด้านบน แบบนี้ร้อยน็อตขึ้นมาได้เลยก็ขันน็อตบีบฝั่ง ซ้ายฝั่งขวาฝั่งละ2ตัวแค่นั้นครับก็คือติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับเดี๋ยวช่างดึงลงมาครับ ตอนนี้ติดตั้งเสร็จเวลาเราดึงลงก็ใช้มือจับแล้วก็ดึงลงมาแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับการใช้งานนะครับตัวคาดก็จะ วิ่งตามตัวโรตารี่ด้านหลังนะครับตัวนี้โครงสร้างเราไม่ได้มากดดินให้แตกนะครับเรามากดดินให้แน่นนะครับกดดินให้แน่นปรับพื้นที่หน้าดินนะครับให้สภาพหน้าดินมัน แน่นนะครับข้าวมันจะเกิดดีแล้วก็ปรับพื้นที่ดินให้เรียบนะครับความชื้นในดินถ้าตำแหน่งไหนพื้นที่ที่มันแน่นดินมันแน่นข้าวมันเกิดก่อนนะครับสังเกตได้ว่าตำแหน่งไหนรอยล้อรถเราเหยียบเนี่ยข้าวจะเกิดก่อนนะครับสำหรับตัวนี้ก็มีปีกให้เหมือนกันครับนี่ ปีกฝั่งขวา พับได้กางได้นะครับจะอยู่ในแนวโรตารี่พอดีเลยปีกยาวอยู่40เซนนะครับเวลาเราวิ่งหัวงานวิ่งวนจะใช้งานโรตารี่จะไม่เหมือนผานนะครับผานเนี่ยมันจะกินดินก็คือเรายกผานขึ้นวิ่งในแนวตรงอย่างเดียวนะครับส่วนโรตารี่เนี่ยเวลาเราใช้งานก็คือเราจะวิ่งวนเลยนะครับวิ่งวนเลยเราจะไม่ค่อยได้ยกโรตารี่ขึ้นเท่าไหร่นอกจากเวลาเราเข้ามุมนะครับหัวงานเราก็จะวิ่งวนนะครับ แล้วคราวนี้ด้านข้างมันอาจจะเป็นปั่นไปนี่ก็เป็นสันเป็นคูรอยต่อนะครับเราก็เลยมีปีกมาให้เก็บนะครับเพื่อจะให้มันสวยนะครับให้งานมันเนียนขึ้นเนียบขึ้นสวยขึ้นนะครับผมรับประกันว่าปั่นเนี่ย ปกติแล้วคุณพ่อก็ งานเยอะอยู่แล้วครับคุณพ่อปีนี้ได้1,000 ไร่ครับ เป็นพันไร่ขนาดรถเยอะนะครับนี่รถที่บ้านคือเยอะมากแต่คุณพ่อก็ได้เป็นพันไร่ก็มาติดตัวนี้เพิ่มนะครับเพื่อจะให้งานเนี่ยคุณภาพยิ่งขึ้นนะครับปกติคุณพ่อก็งานเยอะอยู่แล้วถ้าติดตัวนี้เข้าไปผมรับประกันเลยว่าปีหน้าเนี่ย ไม่ได้พักผ่อนแน่นอน <laughs> นะครับผม เนี่ย นะครับการติดตั้งก็ประมาณนี้ส่วนการปรับระดับ ด้านล่างเป็นกดเยอะนะครับนี่กดเยอะถ้าจะให้กดเยอะกว่านี้ก็ปรับรูล่างสุดนะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่เราไปลงพื้นที่ที่ดินมันนิ่มดินมันอ่อนนะครับน้ำหนักรถเยอะเราวางโรตารี่ลงหาพื้น โรตารี่ลงหาพื้นเยอะนะครับคาดมันก็จะลงเยอะตามนะครับเราก็เลยทำรูมาให้ปรับนี่ครับเห็นไหมครับ4รูนะครับเมื่อไหร่เราไปลงดินนิ่มดินอ่อนนะครับ คาดลงเยอะเราก็ปรับขึ้นครับปรับขึ้นด้านบนนะครับไม่ให้มันลงเยอะนะครับตัวนี้มันก็จะช่วย ซอฟไม่ให้หนักรถนะครับตัวนี้ก็คือเราทำมาเพื่อให้ลูกค้าปรับ ตามสภาพหน้างานจริงได้เลย นะครับก็จะมีแค่นี้ครับการปรับก็ปรับแค่น็อต4ตัวนะครับแต่ตอนนี้ก็คือเราต้องไปลองปั่นดูก่อนนะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่เราปั่นเห็นไหมครับฟันมันจะอยู่ประมาณนี้แหละนะครับเราปั่นลงหาพื้นปุ๊บเนี่ยคาดมันจะลงหาพื้นเยอะกว่านี้นะครับเราจะไม่ได้ทำให้มัน ลงมาหาพื้นห้อยกับพื้นเลยนะครับเวลายกขึ้นนะครับจะเห็นได้ว่าคาดของเรามันจะไม่ต่ำลงกว่าฝาเยอะมันจะอยู่ใน center ของฝานะครับเพราะอะไรเพราะว่าเราเซตมาให้ไม่ให้มันกดเยอะนะครับมันจะ เป็นภาระในอนาคตของลูกค้าก็คือเราเซตมาให้ให้มันกดพอดีนะครับยกโรตารี่ขึ้นคาดมันยังไม่ห้อยลงมาเลยมันจะอยู่ในแนวฝาพอดีนะครับอันนี้คือการเซตขาจากทางอู่นะครับก็ติดตั้งแบบนี้ครับง่ายๆนะครับส่วนไม่ใช้งานเราก็พับขึ้นครับ เดี๋ยวช่างพับขึ้นครับผมการติดตั้งก็มีแค่นี้ครับ ขันแค่น็อตล็อกอย่างเดียวไม่ได้เชื่อมไม่ได้เจาะรูอะไรครับผม นี่ครับ ก็ประมาณนี้เลย นะครับติดเสร็จก็จะประมาณนี้นะครับไม่ต้องเอาอะไรมาล็อกนะครับมันจะดึงอยู่แบบนี้แหละครับ อันนี้ส่วนอีกอย่างหนึ่งก็ที่คุณพ่อสั่งเพิ่มเติมก็จะเป็นขาคาดนะครับตัวนี้ครับจะไปเปลี่ยนกับคาดตัวเดิมของคุณพ่อนะครับที่ เซ็ตขาไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ลงหาพื้นเยอะเกินไปนะครับคุณพ่อก็จะใช้คานตัวเดิมนะครับส่วนขาก็จะเซตให้ตาม ทางอู่นะครับตามความชำนาญของทางอู่ใบ24นิ้วนะครับเราต้องเซตขาความสูงเท่าไหร่นะครับเราก็จัดให้นะครับนี่การเชื่อมการอะไรก็เชื่อม CO2 ครับ นี่ครับเชื่อม CO2 ทั้งหมดมีดามด้านล่างให้ด้วยครับเห็นไหมครับนี่ เหล็กจะเล็กกว่าตัวเดิมของคุณพ่อจะเป็นเหล็กราง4นิ้วแต่ตัวนี้เหล็กราง3นิ้วแต่ความหนาของเรานะครับนี่เราซับให้ตำแหน่งที่โค้ง มันจะแข็งแรงขึ้นนะครับตัวนี้ก็คือขาพร้อมเปลี่ยนเลยมาถึงก็คือเลาะตัวเดิมออกมีปอก มาให้ด้วยนะครับติดตัวนี้ได้เลยนะครับคุณพ่อก็สั่งเพิ่มวันนี้ก็ ติดโรตารี่1ตัวแล้วก็ติดเอาเฉพาะขาอีก1ตัวขอบคุณคุณพ่อนะครับที่ไว้วางใจครับหลังจากนี้ก็เดี๋ยวผมทยอยจัดส่งให้นะครับใครที่สั่งซื้อเข้ามานะครับเมื่อเช้านะครับก็มีลูกค้าที่อยู่อำเภอสำโรงทาบ สั่งเข้ามาเป็นแพ็คคู่นะครับแล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้ผมก็จะลงพื้นที่ไปที่อำเภอบรบือไปส่งคาดให้กับลูกค้าต่อนะครับที่อำเภอบรบือก็คือมีพื้นที่ให้ทดลองไถแต่ถ้าไม่มีพื้นที่ให้ทดลองไถแล้วก็แนะนำให้กับลูกค้าเบื้องต้นนะครับประมาณนี้นะครับใช้งานไม่ยากครับอู่ช่างเอ็มนะครับฝากไว้ด้วยครับอยู่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามสนใจโทร 0887478136 นะครับฝากเอาไว้ด้วยครับขอบคุณครับ